พ่อแม่ของลูกเป็นคนจีนอพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ ได้มาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดยะลา จังหวัดเดียวกับซุปเปอร์มังเลยเนี่ย แล้วก็อาชีพทำสวนยางพารา ลูกมีพี่น้องทั้งหมด7คน เป็นชาย5คน หญิง2คน ลูกเป็นคนที่4ตระกูลของลูกไม่นิยมทำบุญกับพระพุทธศาสนา แต่นิยมกินเจไหว้เจ้า ทำกันมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่พี่ชายพี่สาวน้องชาย แม้กระทั่งครอบครัวของลูกเองด้วย ลูกจะเล่าถึงการเสียชีวิตของบุคคลในครอบครัวดังต่อไปนี้ พี่ชายคนโตของลูกเกิดที่ประเทศจีน ได้ติดตามพ่อแม่มาอยู่เมืองไทย แล้วก็ได้แต่งงานกับหญิงคนจีนสัญชาติไทย มีลูกด้วยกัน6คน แต่พี่ชายก็ต้องมาเสียชีวิตลงโดยอายุเพียง31ปีจากอุบัติเหตุ ขี่จักรยานชนขอนไม้และก็ล้มลง ขณะนั้นมีอาการเพียงถลอกนิดหน่อย แต่พอวันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมาก็เกิดอาการ ปวดท้องอย่างรุนแรง ญาติจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าเลือดไปคั่งที่บริเวณท้องน้อย ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้ พี่คนที่สองของลูกเป็นผู้หญิง เริ่มแรกก็มีเนื้องอกเป็นก้อนอยู่ข้างคอและก็ในลำคอ มีอาการเจ็บหมอลงความเห็นว่าเป็นมะเร็งให้ผ่าตัด แต่เพื่อนๆพี่สาวบอกว่าอย่าผ่าเลย ถ้าผ่าแล้วมันจะทำให้ลามไปมากกว่าเดิม พี่สาวจึงไม่ผ่า แต่รักษาโดยการไปหาหมอนวดแผนโบราณ ทำการนวด นวดมาเรื่อยๆ อาการเจ็บก็ดีขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่หาย จนเวลาผ่านไป2 ปีอาการก็ เริ่มทรุดหนัก และมีอาการไอผสมเข้ามาด้วย จะไม่สามารถรักษาได้จึงเสียชีวิตลง แพทย์ลงความเห็นว่าเป็นมะเร็งลำคอ ลามลงมาถึงปอดรวมอายุได้60 ปี พี่คนที่สามของลูกเป็นผู้ชาย ชอบดื่มสุรามาก ดื่มตั้งแต่ยังหนุ่มๆจนตลอดชีวิต และกับแกล้มที่พี่ชายคนนี้โปรดปรานมากก็คือ สุนัข พี่ชายฆ่าสุนัขมาทำเป็นกับแกล้ม เห็นสุนัขที่ไรน้ำลายสอทุกที สุนัขที่ถูกพี่ชายฆ่านั้นนับไม่ถ้วน บางครั้งไม่มีสุนัขก็ ฆ่าแมวมาทำกับแกล้มแทน เพราะฉะนั้นทำให้พี่ชายมีสัญลักษณ์ประจำตัวคือ ไม่ว่าพี่ชายจะเดินไปทางไหน แม้ระยะห่าง50 เมตรก็ตาม บรรดาสุนัขทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักต่างก็ วิ่งหนีก็มีวิ่งเข้ามาก็มี วิ่งเข้ามาทำไมจ๊ะ
มากัดมาเห่า
เห่าหอนและกัดเป็นอย่างนี้ตลอดมา จนเป็นที่รู้จักของคนในละแวกนั้นว่าถ้าเสียงหมาเห่าหอนแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก พี่ชายคนนี้แต่เขาก็เคยโดนสุนัขกัดหลายครั้ง แต่ก็ไม่กลัว บอกว่ามียารักษา <laughs> เวลาพี่ชายเมาจะชอบอาละวาดรุนแรง จนลูกเมียอยู่ไม่ได้ และก็ชอบรีดไถเงินคนนั้นคนนี้ แม้กระทั่งน้องสะใภ้ก็ไม่เว้น จึงไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย แต่เวลาไม่เมาก็จะเรียบร้อยไม่มีเรื่องกับใคร เห็นไหมนี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอย่างนี้แหละ พอเมาก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอย่างนี้แหละ พี่ชายดื่มเหล้ามากจนป่วยเป็นน้ำท่วมปอดเดี๋ยวเราฟังต่อนะหมอห้ามก็ไม่ฟัง1 ปีก่อนเสียชีวิตพี่ชายผอมมาก จนไม่มีแรงเดินไปไหน <laughs> กินข้าวไม่ได้เลยแต่ <laughs> กินเหล้าได้ ระยะ1 เดือนก่อนเสียชีวิตมีการปวดท้องทรมานมาก ญาตินำส่งโรงพยาบาลก็หนีกลับบ้าน <laughs> มานอนป่วยอยู่ที่บ้านแม้ป่วยก็ยัง กินเหล้า ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดทรมานมีเสียงร้องเหมือนสุนัข แต่ก็ไม่มีใครสนใจไปดูแล ได้แต่ <laughs> ฟังเสียง เป็นเวลาประมาณ2 อาทิตย์ ฟังจนกระทั่งเสียงนั้น เงียบหายไป ชาวบ้านจึงพากันมาดู <laughs> ก็พบว่า ตายแล้วในสภาพศพที่นอนคว่ำหน้าอยู่รวมอายุได้ประมาณ58 ปี นี่ ตัวลูกเอง พอเกิดมา ก็มีหมอดู บอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่า ถ้าเลี้ยงลูกคนนี้ไว้ จะทำให้พ่อแม่ อายุสั้น เพราะ แบมือ เส้นลายมือของลูกดูซะเหมือนไหม มีเส้นผ่ากลางฝ่ามือที่เรียกว่าลายมือขาด ใครลายมือขาดบ้าง ลูกจึงถูกยกให้กับญาติฝ่ายแม่เป็นคนเลี้ยงจนโต เมื่อโตเป็นสาวก็ได้แต่งงานกับสามีซึ่งมีอายุมากกว่าตัวลูกประมาณ10 กว่าปี สามีของลูกมีภรรยาอยู่2 คนแล้ว แต่เราทั้งสามก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ เขา single mind ได้ <laughs> แม้บางครั้งจะทะเลาะกันบ้างแต่ก็สามารถ ตกลงกันได้ ตัวลูกมีลูกกับสามีทั้งหมด7 คน ต่อมาดวงตาข้างหนึ่งลูกก็มองไม่ค่อยเห็น ตอนแรกคิดว่าเป็นตาแดงจึงใช้ยาหยอดตาเพียงเล็กน้อย <laughs> คิดว่าเป็นอะไรมากจึงไม่ได้รักษาจริงๆจัง ไม่นานตาข้างนั้นก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นอีกเลย ต่อจากนั้นลูกก็ต้องมาสูญเสียลูกทั้ง3 คน โดยอุบัติเหตุทั้งที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว เริ่มจากลูกสาวคนที่7คนเล็ก ขณะนั้นอายุได้22 ปีเมื่อปี 43 วันหนึ่งลูกสาวได้ซ้อนท้ายจักรยานไปตลาดขณะที่กำลังเลี้ยวรถก็ได้มีรถกระบะวิ่งมาชนอย่างแรง เป็นเหตุให้ลูกสาวลูกคอหักตายคาที่1 ปีถัดมาปี 44 ลูกชายคนที่5อายุ25 ปีได้ไปเที่ยวที่จังหวัดโคราช บ้านเองนี่แหละ วันเกิดเหตุลูกชายคนนี้ได้ชวนเพื่อนๆไปเล่นฟุตบอลอยู่ในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัด <laughs> อยู่ในจังหวัดนั้น ไปเล่นในวัด ขณะที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่นั้น มีภิกษุรูปหนึ่ง มาขอให้ไปช่วยตัดกิ่งไม้ในวัดให้ ลูกชายและเพื่อนๆยังพากันไปตัดให้ด้วยความเต็มใจ <laughs> ดูคนจะหมดอายุนะขณะที่ลูกชายได้ยืนรออยู่ใต้ต้นไม้นะ <laughs> ก็มี กิ่งไม้ขนาดใหญ่ร่วงลงมาใส่ร่างลูกชายอย่างแรงทำให้ลูกชายเสียชีวิตทันที4 ปีต่อมาปี 48 มีนาคม ลูกชายคนที่4ได้นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ โดยมีเพื่อนเป็นคนขับ ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ได้มีรถกระบะพุ่งเข้าชนอย่างแรง จนเป็นเหตุให้ลูกชายเสียชีวิตทันที คำถาม กรรมใดที่ทำให้พี่ชายคนโตของลูกเสียชีวิต จากการขี่จักรยานไปชนต้นไม้ ทำไมจึงไม่เสียชีวิตทันที มาเสียวันรุ่งขึ้น พี่ชายตายแล้วไปไหนคะ จำได้ไหม ที่ปวดท้องอย่างแรงเลย กรรมใดที่ทำให้พี่สาวคนที่สองลูกตายด้วยโรคมะเร็งลำคอลามลงมาที่ปอด พี่สาวตายแล้วไปไหนมีอะไรฝากบอกมาถึงญาติญาติหรือไม่คะ กรรมที่พี่ชายคนที่สามฆ่าสุนัขมามากมาย เพื่อทำเป็นกับแกล้ม รวมทั้งกรรมที่ ดื่มสุราเป็นอาจิน ลามมาก็ชอบอาละวาดและยังรีดไถเงินคนนี้คนนั้น กรรมเหล่านี้ จะส่งผลให้พี่ชายเป็นอย่างไรคะ ก่อนตายพี่ชายมีคตินิมิตเป็นอย่างไรนี่เราคงสันนิษฐานกันได้ ตายแล้วไปไหนมีอะไรฝากบอกมาถึงญาติญาติ <laughs> หรือไม่ สันนิษฐานเป็นนะจ๊ะ ทำไมเวลาพี่ชายคนที่สามเดินไปไหนจึงมีสุนัขตามเห่า <laughs> ตามกัดตลอดเป็นเพราะอะไรคะ การที่ลูกมีเส้นลายมือเป็นเส้นผ่าที่กลางฝ่ามือ เป็นเหตุให้พ่อแม่อายุสั้น จริงหรือไม่คะ กรรมใดด้วยสาเหตุเพียงเท่านี้ทำให้ลูกต้องถูกพ่อแม่ ยกให้คนอื่นไปเลี้ยง เพราะลายมือขาดจึงยกโลกให้คนอื่นไปเลี้ยง คุณพ่อลูกปกติชอบทานเหล้า แต่เป็นแบบจิบ จิบทีละนิดไม่ถึงเมานะ วันที่เสียชีวิตท่านยังจิบเหล้าอยู่เลย <laughs> จิบเสร็จก็หลับไป บนเก้าอี้ แล้วก็ เสียชีวิตไปเฉยๆ เราเรียน Case Study มาเราคงสันนิษฐานกันได้ ว่า ควรจะเป็นยังไง ส่วนคุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคชรา คุณพ่อแม่ตายแล้วไปไหนคะ มีอะไรอยากฝากบอกมาถึงบ้างคะ กรรมใดทำให้ลูกต้องเป็นภรรยาน้อย และมีสามีที่มีอายุมากกว่าหลายปี ลูกทำกรรมใดมาจึงทำให้ตาข้างหนึ่งมองไม่ค่อยเห็น ลูกชายคนที่สี่ลูกชายคนที่ห้าและลูกสาวคนเล็ก เขาทั้งสามทำกรรมใดมาคะจึงต้องมาตายด้วยอุบัติเหตุดังที่กล่าวมาแล้ว ตายแล้วไปไหนมีสภาพเป็นอย่างไรมีข้อความใดฝากมาถึงแม่ของเขาบ้าง ตัวลูกเคยเกี่ยวข้องมาอย่างไรกับลูกๆทั้งสามคะ บุญที่ลูกทั้งสามคนกินเจไหว้เจ้าตอนมีชีวิตอยู่นั้น ส่งผลให้พวกเขาอย่างไรบ้างไหมคะ และบุญที่ลูกได้สร้างพระธรรมกายจำตัวจารึกชื่อลูกชายคนโต อุทิศไปให้นั้น เขาได้รับหรือไม่ น้องชายคนที่ห้างลูกซึ่งเป็นพ่อของหลานชายคนที่ชวนลูกเข้าวัด เขาชอบเล่นไพ่มาก ไม่รับผิดชอบครอบครัว แต่เขามักจะมีโชคลาภทางด้านลอตเตอรี่ เคยถูกรางวัลที่สองทั้งที่ลอตเตอรี่ใบนั้นเหลือเป็นใบสุดท้าย คนขายจึงนำมาขายให้ทำไมน้องชายถึงมักมีโชคลาภทางด้านการพนัน ทำอย่างไรจึงจะทำให้เลิกเล่นการพนันได้คะ เจ๊งมาเลยก็เลิกนู่น หลานชายลูกจะเป็นอุบาสกอยู่ที่วัด ได้เคยออกบวชตามพระราชาหรือไม่ สงสัยละดิ ถึงไม่เกี่ยวก็ขอเอี่ยวด้วย ทำหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม ทำไมจึงได้เกิดในตระกูลที่นิยมการกินเจไหว้เจ้า และไม่มีใครสนับสนุนในการมาอยู่วัดสร้างบารมีเลย ไม่ว่าจะเป็นญาติญาติหรือเพื่อนๆที่ เรียนมาด้วยกัน หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะฟังเป็นนิยายกันเพลินๆพี่ชายคนโตของลูกขี่จักรยานไปชนต้นไม้ <laughs> เนี่ยเวลาวิบากกรรมมันเหมือนกับระเบิดในตัวเนี่ย ระเบิดเวลาในตัวถึงเวลามันตุ้ม แล้วมาเสียชีวิตในภายหลังเพราะกรรมปาณาติบาตในอดีต ได้เคยเป็นนักเลงรับจ้างไปดักทำร้ายจนเขาช้ำในตาย เมื่อกรรมส่งผลจึงทำให้ไปประสบอุบัติเหตุดังกล่าวจนเลือดคั่ง ช้ำในตายจ้า ตายแล้วก็ไปเป็นบริวารของภูมิเทวา ในหมู่บ้านของภูมิเทวาแห่งหนึ่ง พี่สาวคนที่สองตายด้วยโรคมะเร็งลำคอลามถึงปอด เพราะกรรมในอดีตได้เชือดคอสัตว์ฆ่าขายและฆ่ากินเป็นอาหารเป็นประจำมาส่งผล ตายแล้วก็วนเวียนอยู่กับครอบครัวพักหนึ่งแล้วก็ไปเกิดใหม่ เป็นมนุษย์ในครอบครัวของชาวบ้านจึงไม่มีข้อความใด ฝากมาถึงจ้า พี่ชายคนที่สามฆ่าสุนัขและแมวมามากมาย เพื่อทำกับแกล้มและดื่มสุราเป็นอาจิน เวลาเมาก็ชอบอาละวาดและรีดไถเงินคนนั้นคนนี้ ก่อนตายคตินิมิตดำมืดเพราะเห็นภาพสุนัขจำนวนมากมาย มารุมทำร้ายตน ตายแล้วก็ไปมหานรกขุมหนึ่งก่อนทันที แล้วก็จะวนเวียนไปขุมอื่นๆอีก เพราะผิดศีลทุกข้อทั้ง5ข้อเลย ผิดหมดเลย เนี่ย ผู้ที่ออกกฎแห่งกรรมเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ เขาบังคับนี่เขาวางผังไว้ในเซตโปรแกรมไว้ บังคับให้ฆ่าจะฆ่าด้วยความโลภความโกรธหรือความหลงก็ตาม แล้วก็มีวิบาก มารองรับมีภพ ภูมิมีทัณฑ์ทรมาน ตามลำดับเซตเป็นโปรแกรมไปเลยเนี่ย เป็นชุดไปเลย มหานรกอุสธานรกยมโลก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมาเป็นมนุษย์ก็ลำบาก อยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ เข้าไปวงจรใหม่อีกอะไรเนี่ย โดยมีวัตถุประสงค์มันน่าคิดเหมือนกันนะทำไมเขาจะต้องทำอย่างนี้เนี่ย ไม่ให้มนุษย์มีโอกาส ทำหยุดทำนิ่ง เพราะถ้าทำหยุดทำนิ่งแล้วก็ ใจมันบริสุทธิ์ พอบริสุทธิ์ก็หลุดพ้นมันจะเห็นเรื่องราว เห็นไปตามความจริงอ๋อมันเป็นอย่างนี้งี้งี้งี้ แล้วก็จะหาทางหลุดพ้น ก็จะพ้นจาก เงื้อมือพญามาร เพราะนั้นก็จะบังคับไว้ กำลังโดนนายนิรยาบาลแปลงตัวเป็นฝูง สุนัขจำนวนมาก ที่มีฟันและเขี้ยวเป็นเหล็กแหลมคม เริ่มกัดกินร่างกายฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนไม่เหลือ แล้วก็ตาย แล้วหมานรกก็คายเศษที่กัดกินออกมารวมเป็นสัตว์นรกใหม่ หมุนวนกันไปดังนี้ยังไม่มีจุดจบจนกว่าจะพ้นกรรมจากขุมนี้ซึ่งจะต้องทุกข์ทรมานอีกยาวนาน บุญที่อุทิศไปให้ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมโลก จะไปไม่ถึงมหานรกถ้าทำให้นะจะไปอยู่ตรงนั้น ตอนนี้ไม่มีข้อความใดฝากมาถึงเลย จะไม่ค่อยมีใครมีอารมณ์ทำบุญอุทิศไปให้ บาปกรรมเขา พี่ชาวเมาแล้วขาดสติ ได้ทดลองกินหมาจนติดในรสชาติ ก็เลยทำเป็นนิสัย หากพ้นจากขั้นตอนจากของมหานรกแล้ว เมื่อมาถึงขั้นตอนเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จะมาเป็นหมา ให้เขาฆ่ากินอีกยาวนานจนกระดูกกองท่วมภูเขา หรือเท่าขนหมาที่ตัวเองกิน เวลาพี่ชายคนที่สามเดินไปไหนมักจะถูกสุนัขตามเห่าตามกัดตลอด เพราะหมาไม่ได้กลิ่นพวกตัวเองออกมาจากพี่ชาย ซึ่งมันรู้โดยสัญชาตญาณว่าพี่ชายคนที่สามกินพวกมัน พ่อแม่จะอายุสั้นก็ไม่เกี่ยวกับเส้นลายมือของลูก เป็นเรื่องกรรมส่วนตัวของท่าน พ่อแม่ยกลูกให้คนอื่นไปเลี้ยงด้วยสาเหตุเส้นลายมือของลูกก็เป็นภาพในอดีตของลูกที่เคยเชื่อหมอดูแล้วก็ยกลูกตัวเองไปให้คนอื่นเขาเลี้ยง ผลัดกัน คุณพ่อของลูกชอบจิบเหล้าไม่ถึงเมาเป็นประจำนี่จิบนะ แต่เป็นประจำ แม้วันเสียชีวิตตายแล้วเจ้าหน้าที่พาพ่อไปยมโลก แล้วถูกตัดสินให้ถูกกรอกน้ำทองแดงด้วยกรรมสุรานะ ส่วนแม่ลูกตายแล้วถูกเจ้าหน้าที่พาไปยมโลกของมหานรกขุมหนึ่ง เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารแม้ว่าจะไหว้เจ้ากินเจก็ตามก็ไม่พอที่จะช่วยให้พ้นอบาย ถึงเวลาจริงๆเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วก็ ช่วยไม่ได้ กำลังโดนเจ้าหน้าที่เชือดหรือชำแหละร่างกาย ทุกข์ทรมานมาก พ่อแม่ตอนนี้อยากจะพ้นจากกรรมที่ถูกท่านทรมานอยู่ในยมโลก แต่ได้ให้ลูกทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆ จะได้ค่อยๆได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาจนกระทั่งพ้นกรรม กรรมกาเมเจ้าชู้ลูกในอดีตสมัยเป็นผู้ชายตามมาส่งผล จึงทำให้มาเป็นภรรยาน้อย และที่มีสามีอายุมากเพราะตอนลูกเป็นผู้ชายก็ชอบมี <laughs> เมียเด็กกว่า ดวงตาข้างหนึ่งของลูกมองไม่ค่อยเห็น เพราะกรรมในชาติที่เป็นผู้ชายเจ้าชู้เคยมีเรื่องและทะเลาะกัน ได้เกิดบันดาลโทสะเอาไม้ไปฟาดโดนดวงตาคู่อริบอดกรรมนี้ตามมาส่งผล ลูกชายคนที่สี่ลูกชายคนที่ห้าและลูกสาวคนเล็ก มีกรรมปาณาติบาตในสังคมเกษตรกรรมมาส่งผลจึงทำให้ประสบอุบัติเหตุตาย ลูกชายคนที่สี่ลูกชายคนที่ห้าและลูกสาวคนเล็ก ตายแล้วก็ไปเป็นภุมเทวาแถวศาลเจ้า โดยบุญกรรมที่ชอบไหว้เจ้ากินเจเป็นประจำคือผูกพันตรงนั้นน่ะ จึงทำให้มาอยู่ตรงนี้และไม่มีบุญพิเศษอื่นใด ลูกทั้งสามคนมีความสุขสบายดีโดยเป็นบริวาร <laughs> บริวารของหัวหน้าที่ศาลเจ้า <laughs> ลูกชายคนที่สี่จะดีกว่าอีกสองคนเพราะได้รับบุญสร้างพระไปให้ ให้ลูกทำบุญไปให้ครบทุกคนก็จะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นทุกคน <laughs> ที่ต้องมาเป็นแม่ลูกกันเพราะมีบุญกรรมใกล้เคียงกัน น้องชายคนที่ห้างลูกมีโชคทางการพนันเพราะเวลาทำบุญแล้วมักจะบนบาน ให้มีโชคลาภทางการเสี่ยงโชคเสมอ แม้ไม่ได้ทำบุญก็บนบาน ลูกต้องค่อยๆแนะนำให้เห็นโทษการพนันว่าจะมีอบายเป็นที่ไป แต่ลูกก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องใจเย็น หลานชายของลูกจะเป็นอุบาสกที่วัดในพุทธันดรที่ผ่านมา แต่เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ต่อมาก็ได้ออกบวชตามพระราชาปฏิบัติตามได้ดีในระดับ เอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้ บวชได้ตลอดชีวิตในชาตินั้นแล้วก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะ แต่ก็ไม่ได้อธิษฐานล้อมกรอบกำกับไว้ จึงทำให้หลุดไปเกิดในครอบครัวไหว้เจ้ากินเจและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เข้าใจ เรื่องการสร้างบารมี ดังนั้นอย่าประมาทว่าทำบุญแล้วบุญจะส่งผลเอง จะต้องอธิษฐานจิตล้อมกรอบไว้ด้วยจึงจะปลอดภัย และได้ตามที่ เราปรารถนาจ้า